สวัสดีครับเพื่อนๆ Onediy ครับ วันนี้เราจะมาเช็คอาการเสียต่างๆของจักรยานไฟฟ้ากันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้อาจจะใช้เวลานานนะครับ ผมจะ ตัดเป็นเวลาไว้ เกี่ยวกับอาการเสียต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่รายละเอียดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการแก้ไขนะครับ ไม่จำเป็นต้องรื้อชุดไฟเบอร์ออกเหมือนผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมรื้อออกเพื่อให้ง่ายต่อการทำคลิปนะครับสำหรับอาการมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิปวิดีโอไปนะครับ เกี่ยวกับสาเหตุของจักรยานไฟฟ้าที่ผมซื้อมาได้1เดือนแล้วมอเตอร์ไม่หมุนเนี่ยเผอิญว่าในคลิปเนี่ยผมถอดเบาะมันผิดนะครับ คือวิธีการถอดเบาะเนี่ยเราจะต้องขัน สกรูก่อนนะครับ คือตรงนี้นะครับมันจะ มีสกรูอยู่นะครับ เราต้องขันมันออกก่อนนะครับ2ตัวนี้ถึงจะถอดเบาะได้นะครับ ตัวนี้เราสามารถดึงออกได้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเราก็เลื่อนไปด้านหน้าแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยครับ สำหรับอาการยอดฮิตของจักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ ก็คือเราเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนะครับ แต่ใช้ไปแล้วเนี่ยมอเตอร์มันไม่หมุนนะครับ บิดคันเร่งแล้วมอเตอร์ไม่หมุนครับ พอเราบิดกุญแจไปแล้วเนี่ย บิดคันเร่งครับ ไฟที่โชว์หน้าจอเนี่ยมันติดนะครับ แต่มอเตอร์มันไม่หมุนนะครับ ทีนี้ถ้าเราเพิ่งซื้อรถมาใหม่ๆเนี่ยแล้วมอเตอร์มันไม่หมุนนะครับ ให้เราเช็คคือจุดแรกเลยนะครับ ต่อเข้าตัวมอเตอร์นะครับสายไฟ3เส้นเนี้ยให้เราเช็คดูนะว่าเขาเสียบมาแน่นหรือเปล่านะครับ ถ้ามันหลวมเนี่ยมันจะมีคือล้อมันจะไม่หมุนแล้วก็ หรือถ้ามันหมุนเนี่ยมันจะมีอาการเสียงดังกึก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 นะครับ มันจะดังอย่างนี้เลย คือสายไฟ3เส้นนี้นะครับ สายไฟเส้นที่2ก็คือ ชุดของตัว Hall sensor นะครับตัวนี้ให้เราเช็คดูตามขั้วนะครับ ว่าขั้วสายไฟเนี่ยมันหลวมหรือเปล่า บางทีก็อาจจะต่อมาไม่ดีนะครับ แล้วก็จุดที่3ก็คือขั้วของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะถ้ามันหลวมเนี่ยไฟหน้ารถเนี่ยมันยังจะติดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดู เราจะบิดคันเร่งแล้วเนี่ยล้อมันจะไม่หมุนนะครับ คือถ้าเราเพิ่งซื้อรถใหม่ๆนะครับ ก็เช็คสายไฟ3เส้นนี้ก่อนเลยนะครับ ว่ามันหลวมหรือเปล่า ทีนี้ในกรณีที่เราใช้มานานแล้วนะครับ อันนี้เราอาจจะต้องเช็คไฟนะครับ ว่าจุดไหนที่มันเสียนะครับ เปิดกุญแจเลยครับ จากนั้นเช็คที่ตัวปลั๊กไฟนะครับที่ ออกมาจากแบตเตอรี่นะครับ ที่ต่อเข้ากล่องนะครับสำหรับวิธีการนะครับ ก็ใช้มิเตอร์วัดไฟนะครับ ปรับ กระแสตรงนะครับที่200นะครับ จิ้มเข้าไปที่ขั้วของชุดกล่อง control นะครับ ที่ต่อเข้ากับแบตตัวนี้ก็มีไฟมานะครับ มาอยู่ที่ 48.6 โวลต์นะครับ แสดงว่า ไฟจากแบตเตอรี่ของเราเข้าไปที่กล่องนะครับ แต่ถ้าไฟไม่มาเนี่ย แสดงว่าอาจจะมีสายไฟขาดหรือว่าตัวแบตเตอรี่เรามันเสียไปแล้วนะครับ ต่อไปเช็คตัวมอเตอร์นะครับ ว่าตัวมอเตอร์ของเราเนี่ยเสียหรือเปล่าสำหรับการเช็คอาการเสียของตัวมอเตอร์นะครับ มีหลายวิธีในการเช็คนะครับสำหรับวิธีแรกนะครับ ผมจะใช้ตัวมิเตอร์เช็คไฟนะครับ เป็นตัวเช็ค ให้เราปรับมิเตอร์ไปที่ ช่องที่เป็นช่องเสียงนะครับ ลองแตะกันดูนะครับ อันนี้จะเช็คว่าขดลวดมอเตอร์ของเราขาดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดออกมาเลยครับ ขั้วของตัวมอเตอร์นะครับ เช็คว่าจี้ดูนะว่ามีเสียงหรือเปล่า ถ้ามีเสียงแสดงว่ามอเตอร์เราไม่ขาดนะครับ หลังจากนั้นให้เราเช็คว่ามอเตอร์เราลงกาวหรือเปล่าด้วยนะครับ สำหรับวิธีการเช็คลงกาวนะครับ ก็ จี้ขั้วสายไฟจี้ไว้ที่ขั้วของตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็เอาปลายสายเนี่ยไปจี้ที่ล้อนะครับ ถ้ามีเสียงดังตี๊ดขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าล้อของเราเกิดการลงกาวนะครับ ตัวนี้อาจจะถึงขั้นต้องพันตัวขดลวดใหม่เลยนะครับ อันนี้ไม่มีเสียงนะครับ อันนี้ปกติ ต่อไปนะครับ เป็นการเช็ค ค่าความต้านทานของตัวมอเตอร์เรานะครับ ปรับตัว มิเตอร์ไปที่ 200 โอห์มนะครับ เราก็เช็คดูว่าค่าความต้านทานมันแตกต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ของผมอยู่ที่ประมาณ 1.7 1.8 นะครับ แล้วก็เช็คอีกคู่หนึ่ง ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.7 ถึง 1.8 นะครับ ถ้าค่าความต้านทานเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะเนี่ย แสดงว่ามอเตอร์ของเราก็มีปัญหาแล้วนะครับ สำหรับการเช็คมอเตอร์อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราเปิดสวิตช์กุญแจเลยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจไว้นะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการแตะที่ตัวปลายสายนะครับ คือถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย ล้อเราเนี่ยมันจะหมุนแบบง่ายๆเลยครับ แต่ถ้าเรา เอาสายเนี่ยมาจี้กันเนี่ย ล้อเรามันจะฝืดขึ้นนะครับ มันจะต้องฝืดขึ้นนะครับ ฝืดขึ้นเนี่ยถือว่าปกตินะครับ ถ้าไม่ฝืดเนี่ยถือว่าผิดปกตินะครับ มันจะฝืดขึ้นนะครับ แล้วก็เอาปลายสาย แตะดูนะครับ ครับ แสดงว่ามันมีไฟเข้าไปนะครับ แตะดู มันจะต้องฝืด โอเคครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเช็คตัว Hall sensor นะครับ Hall sensor เนี่ยจะเป็นสายไฟชุดเดียวกันกับตัวที่เป็นชุดของไฟ3เส้นของตัวมอเตอร์นะครับ ซึ่งมันจะมีสายไฟ Hall sensor แยกมาด้วยนะครับ ของผมเนี่ยมีสายไฟอยู่5เส้นนะครับ ดำแดงเขียวเหลือง แล้วก็ น้ำเงินนะครับ ถอดออกมาเลยครับ สำหรับวิธีการเช็ค Hall sensor นะครับ ก็คือ ใช้มิเตอร์วัดไฟนะครับ ปรับไปที่ย่านของตัว 20 นะครับ ที่เป็นกระแสตรง แล้วก็ มิเตอร์นะครับ ขั้วที่เป็นสีดำนะครับ ให้เราใช้ เห็นแล้ว สีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะต้องมีไฟเลี้ยงอยู่ ตอนนี้ของผมอยู่ที่ประมาณ 4.28 โวลต์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ไปเช็คที่จุดอื่นนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่ 0.2 โวลต์นะครับ ทีนี้ให้เราเอามือหมุนที่ล้อนะครับ ถ้าเรามือหมุนแล้วที่ล้อแล้วเนี่ย ตัว อันนี้ผมจี้สาย ผมเช็คที่สายขั้วสีดำกับสีเขียวนะครับ พอเราเอามือหมุนที่ล้อแล้วเนี่ย ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าปกตินะครับ ก็คือเซ็นเซอร์เราทำงานปกติครับ ก็เช็คทุกสีเลยครับ สีเขียวแล้วผมก็จะไล่ไปเช็คที่ตัวสีเหลืองต่อนะครับ เวลาที่เราหมุนล้อนะครับ ตัว แรงดันไฟมันจะต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับ แต่ถ้ามันนิ่งเลยแล้วมันไม่เปลี่ยนเนี่ย แสดงว่า Hall sensor เรามีปัญหานะครับ เนี่ยครับ มันก็ ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ มันก็จะวิ่งแล้วก็ ต่อไปเช็ค ที่เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็เอามือหมุนดูนะครับ ตัว นะครับ ตอนนี้ Hall sensor ปกตินะครับ ถ้าไม่ปกติเนี่ยตัวเลขมันจะไม่วิ่งนะมันจะค้างเลย ตัว Hall sensor เนี่ยสำคัญนะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการจ่ายไฟให้กับตัวมอเตอร์นะครับ ก็คือเป็นตัวจับทิศทางการหมุนของตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็เวลาที่เราบิดคันเร่งเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัว ให้กล่องเนี่ยจ่ายไฟไปให้กับตัวมอเตอร์อย่างเหมาะสมนะครับ ตอนนี้เราเช็คในส่วนของตัวมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเช็คในส่วนของตัวกล่องด้วยนะครับ ว่ากล่องเราผิดปกติหรือเปล่า กล่องควบคุมเรานะครับ เปิดสวิตช์กุญแจไว้เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเช็คที่ตัว สายที่ออกมาจากกล่องนะครับ ที่ต่อเข้ากับตัว Hall sensor นะครับ ที่เราเพิ่งเช็คไปเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วเราก็เช็คที่ตัวด้านหลังนะครับ ว่า มันจะต้องมีไฟออกมาประมาณ 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้ไฟจะต้องออกมาตลอดนะครับ ดูสังเกตที่ตัวมิเตอร์มีเช็คไฟนะครับ มีไฟออกมานะครับ แล้วเราก็ เสียบสีดำคาไว้นะครับ แล้วก็เราก็ไปไล่เช็คจุดอื่นนะครับ เช็คสีเหลืองดู ก็มีไฟออกมาอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ เช็คสีเขียวนะครับ ก็มีไฟออกมานะครับ เช็คสีฟ้านะครับ ไอเช็คสีน้ำเงินนะครับ ก็มีไฟออกมานะครับ ทีนี้ถ้ามันไม่มีไฟออกมาเนี่ย แสดงว่ากล่องเรามีปัญหานะครับ ต่อไปนะครับเช็ค ค่าความต้านทานของ สายไฟที่ออกมาจากกล่องนะครับที่มันต่อเข้ากับตัวมอเตอร์เรานะครับ เช็คดูว่ากล่องเราผิดปกติหรือเปล่านะครับก็คือวิธีการเช็คนะครับก็คือปรับย่านมิเตอร์มาที่200 กิโลโอห์มนะครับ แล้วก็เอามิเตอร์เนี่ย ใส่เข้าไปที่ตัว ขั้วนะครับแล้วก็ไปเช็คที่ตัว ปลายสายนะครับตัวนี้ดูว่าค่าความต้านทานมันแตกต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับตอนนี้อยู่ที่ 9.3 นะครับแล้วก็เราก็ไปเช็คที่ตัวสีเขียวต่อนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 8.8 นะครับ คือมันจะต้องไม่แตกต่างกันมากนะครับ ถ้าแตกต่างแค่นี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ไปเช็คที่ตัวสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็ 9.3 นะครับ ต่อไปก็สลับเช็คดู ที่ตัวสีเหลืองแล้วก็ ตัวนี้อยู่ที่ 8.8 นะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ 9.3 นะครับ ตัวนี้กล่องเราก็ปกตินะครับ ถ้าค่าความต้านทานมันแตกต่างกันเยอะเนี่ย แสดงว่ากล่องเรามีปัญหานะครับ สำหรับอาการอีกอาการเกี่ยวกับการไม่หมุนของตัวมอเตอร์นะครับ ก็คืออาการสวิตช์เบรกค้างนะครับ หรือว่าสวิตช์เบรกเสียนะครับ ตรงนี้มันจะมีสวิตช์เบรกอยู่นะครับ ตัวนี้มันจะเมื่อเรากดเบรกเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเรากำเบรกแล้วบิดคันเร่งเนี่ย ตัวมอเตอร์จะไม่หมุนนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยเบรก มอเตอร์จะหมุนครับ เบรกตัวนี้สำคัญนะครับ ช่วยป้องกันไม่ให้มอเตอร์ของเราไหม้นะครับ หมายถึงว่าตอนที่เราบิดอยู่แล้วถ้าเรากำเบรกแล้วตัวไฟมันไม่ตัดการทำงานของตัวมอเตอร์เนี่ย ตัวไฟมันก็จะจ่ายเข้าไปที่กล่อง กล่องมันก็จะจ่ายเข้าไปที่ตัว มอเตอร์นะครับ เหมือนเราพยายามฝืนมอเตอร์นะครับ พยายามจะหยุดล้อแต่ไฟก็ยังจ่ายเข้าไปที่ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวนี้อาจจะทำให้กล่องเสียหรือว่ามอเตอร์ไหม้ได้นะครับ ตัวเบรกตัวนี้ ถ้าสวิตช์เบรกตัวนี้เสียนะครับ ถึงเราจะถอดมันออกนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์เบรกนะครับ อันนี้ผมจะถอดให้เพื่อนๆดูครับ อันนี้เป็นสวิตช์เบรกนะครับ ในกรณีที่มันเสียเนี่ยมันก็ยังขับได้นะครับ แต่ตอนที่เราเบรก แต่ถ้าเรา บิดคันเร่งคาไว้ แล้วเราแตะเบรกเนี่ย ตัวไฟที่จ่ายเข้าตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะไม่ตัดนะครับ เหมือนเราฝืนเบรกนะครับ อาจจะทำให้ตัวมอเตอร์เราเสียได้ครับ ตัวนี้สำคัญครับ ทีนี้ถ้าสวิตช์มันเกิดการค้างแล้วมันกลับไม่สุดเนี่ย ตัวมอเตอร์เราก็จะไม่หมุนเหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างถ้าสวิตช์มันเสีย แล้วผมบิดคันเร่งเนี่ย ตัวมอเตอร์ก็ไม่หมุนนะครับ สำหรับวิธีการเช็คอาการเสียของตัวสวิตช์นะครับ ให้เราใช้มิเตอร์เช็คไฟนะครับ หมุนเข้ามาที่กระแสตรง 20 นะครับ เราก็เช็คที่ตัว ขั้วของตัว สายเบรกนะครับ สีดำก็จี้ไปที่ดำนะครับ แดงก็จี้ไปที่แดง มันจะต้องมีไฟ เราถอดสายไฟแล้วเรา เช็คดูนะครับว่าไฟที่ออกมาจากกล่องเนี่ยมันมาหรือเปล่านะครับ ให้เราเช็คดู อันนี้ไฟมันจะต้องมานะครับ แสดงว่ากล่องเราไม่ได้มีปัญหานะครับ ไฟจ่ายมาจากกล่องได้นะครับ มาที่รออยู่ที่เบรกนะครับ 4.6 โวลต์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ลองเสียบดูนะครับ ก็ลองเช็คดูที่ตัว ขั้วอีกทีนะครับ ลองแตะเบรกดูไฟจะต้องตัดนะครับ อันนี้ถือว่าปกตินะครับ แต่ถ้ามันค้าง หรือว่ามันไม่มีไฟออกมาเลยเนี่ย แสดงว่ากล่องเราเสียนะครับ หรือว่าสายไฟอาจจะขาด เราอาจจะต้องไปไล่ที่ขั้วกล่องดูอีกทีนะครับ สำหรับอุปกรณ์อีกตัวนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสำหรับอุปกรณ์อีกตัวนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับตัวมอเตอร์นะครับ ก็คือสายคันเร่งนะครับ คือถ้าคันเร่งเราเป็นเสียเนี่ย มอเตอร์เราก็ไม่หมุนเหมือนกันนะครับ เราเหมือนเราสั่งให้ ล้อมันหมุนเนี่ยแต่ไฟมันไม่จ่ายไปนะครับ สำหรับวิธีการเช็คนะครับ ตัวสายคันเร่งเนี่ยมันจะมีถ้าเราเช็คดูเนี่ย มันจะมี สายไฟที่ออกมา ต่อคู่นี้อยู่ จะแยกออกมาเป็น2ขั้วอีกนะครับ ก็คือขั้วหนึ่งเนี่ย จะเป็นขั้วของตัวที่เราใช้ ปรับ speed ความเร็วครับ ตัวที่เป็นปรับ speed ความเร็ว เดี๋ยวผมจะเปิดกุญแจให้ดูนะตัวปรับ speed ความเร็วเนี่ย ถ้ามันเสียเนี่ย ล้อเราก็ยังหมุนได้นะครับ แต่เวลาที่เราปรับ speed ความเร็วเนี่ย มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ ก็คือสวิตช์มันเสีย สำหรับวิธีเช็คนะครับว่าตัวสวิตช์ตัวคันเร่งเราเสียหรือเปล่านะครับ ก็คือ ให้เราใช้มิเตอร์นะครับ เช็คไปที่ตัว อันนี้เป็นตัว speed ความเร็วนะครับ อันนี้ผมดึงออกนะครับ มันไม่เป็นไร ส่วนตัวนี้เป็นตัวคันเร่งนะครับ ให้เบื้องต้นให้เราเช็ค ตัวไฟที่มาจากกล่องก่อนเลยนะครับ ว่าไฟเรายังจ่ายได้ปกติอยู่หรือเปล่านะครับ กระแสตรงนะครับ 20นะครับ เช็คดูว่ามันมีไฟอยู่ประมาณ 5 โวลต์ครับ แล้วก็เช็ค ตัวนี้นะครับ เป็นไฟที่ มันจะมีสายไฟอยู่3เส้นนะครับ ดำแดงเขียวของผมนะครับ ดำกับแดงเนี่ยมันจะต้องมีไฟ 5 โวลต์นะครับ ส่วนสายสีเขียวเนี่ย เราเช็คแล้วเนี่ยมันไม่มีไฟ อันนี้ถือว่าปกตินะครับ หลังจากนั้น เราเช็คเจอแล้วเนี่ยว่าไฟมันมาจากตัวกล่องแล้วนะครับ ให้เราต่อ เข้าหากันนะครับ หลังจากนั้นให้เราเช็คที่ตัว สายไฟนะครับ ตัวนี้เช็คที่ไฟเลี้ยง ตัวนี้สายไฟก็ไม่ขาดนะครับ ก็หลังจากที่เราต่อเนี่ยไฟมันจะ drop ลงเหลือแค่ประมาณ 4.3 โวลต์นะครับ หลังจากนั้นให้เรา ขยับสายไฟมาเช็คตัว อีกขั้วนะครับ นี่ครับเช็คที่ขั้วท้าย ตอนนี้มันจะมีไฟเลี้ยงอยู่ประมาณ 0.8 โวลต์นะครับ เมื่อเราบิดแล้วเนี่ย ไฟมันจะต้องวิ่งนะครับ อันนี้เราบิดล้อมันหมุนนะครับ พอเราปล่อยแล้วเนี่ย ไฟมันจะต้องกลับไปที่เดิมครับ มันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ถือว่าปกตินะครับ แต่ถ้ามันค้างหรือว่ามันไม่มีไฟขึ้นมาเลยนะครับ แสดงว่าคันเร่งเราเสียนะครับ ในส่วนของอาการมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ก็ในคลิปวิดีโออาจจะทำให้เพื่อนๆได้แนวทางในการซ่อมจักรยานไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเราเช็คแล้วทุกอย่างปกติหมดนะครับ แล้วมอเตอร์มันยังไม่หมุนเนี่ย ให้สันนิษฐานว่าตัว กล่องควบคุมอาจจะเสียนะครับ อาจจะมีค่าบางค่านะครับ ที่ตัวมิเตอร์เราไม่สามารถวัดได้นะครับ ตัวกล่องควบคุมเนี่ยมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มัน มีขั้วปลั๊กสำหรับ test การหมุนของมอเตอร์ได้ด้วยนะครับ แต่รุ่นของผมเนี่ยมันไม่มีนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยเราจะมาเปลี่ยนกล่องควบคุมเป็นแบบที่มี ขั้วสำหรับสตาร์ทตัวมอเตอร์กันนะครับ สำหรับอาการต่อไปนะครับ อาการที่เราชาร์จแล้วไฟไม่เข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมจะเช็คที่ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟก่อนเลยนะครับ ให้เราเสียบปลั๊กไฟไว้เลยนะครับ แล้วก็ปรับตัวแรงดันไฟไปที่ 200 นะครับ กระแสตรง แล้วก็เช็คที่ตัวปลายสายนะครับ ของตัวเครื่องชาร์จไฟนะครับ ว่ามีแรงดันมาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็มีแรงดันมานะครับ 55.3 โวลต์ ถ้าไม่มีแรงดันมาเนี่ย แสดงว่าอะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่เราเสียนะครับ ต่อไปเช็คที่ตัวแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ ว่ามันยังมีแรงดันไฟอยู่ 12 โวลต์ 12 โวลต์ แรงดันไฟจะต้องเท่ากันนะครับ จะต้องไม่ต่างกันมากนะครับ หรือทางที่ดีเท่ากันทั้งหมดจะดีที่สุดครับ 12 โวลต์ อันนี้ 12.1 โวลต์นะครับ ตัวนี้ของผมเริ่มแตกต่างกันนิดหน่อยแล้วนะครับ ผมใช้มาประมาณ 7 เดือนได้แล้วนะครับ จักรยานไฟฟ้าคันนี้ ต่อไปเราเช็คสายไฟที่ต่อจากแบตเตอรี่นะครับ เข้าไปที่กล่องควบคุมนะครับ ว่าสายไฟมันขาดในหรือเปล่านะครับสำหรับวิธีการก็ปรับมิเตอร์ไปที่ โหมดที่เป็นเสียงนะครับ แล้วเราก็เช็คที่ปลายสายนะครับ เช็คไปที่ขั้วสีแดงก่อนนะครับ จากนั้นไปจี้ที่ตรง สายไฟที่ออกจากแบตนะครับ ไปเข้าที่กล่องควบคุมนะครับ ตัวนี้มันมีเสียงนะครับ แสดงว่าสายไฟเราไม่ได้ขาดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จี้ไปที่ขั้วสีดำนะ ตัวนี้ก็สายไฟเราก็ไม่ได้ขาดนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเช็คที่ปลายสายของตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับ ว่ามันสายมันขาดในหรือเปล่านะครับ ก็วิธีการก็คือให้เรามิเตอร์ไปที่โหมดที่เป็นเสียงนะครับ ไปที่ตัวปลายสายนะครับ อันนี้มีเสียงนะครับ แสดงว่าสายไม่ขาดนะครับ จากนั้นสลับไปที่อีก ไปอีกคู่เลยนะครับ ก็เช็คให้ตรงสีนะครับแดงกับแดงดำกับดำนะครับ ว่ามีเสียงหรือเปล่านะครับถ้ามีเสียงขึ้นมาอย่างนี้ก็แสดงว่าสายที่เป็นเราสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ที่สำหรับต่อเข้ากล่องครับมันไม่ได้ขาดในนะครับตัวนี้สายไฟก็ปกตินะครับ สำหรับอาการชาร์จไฟแล้วไฟไม่เข้านะครับถ้าเราเช็คที่ตัวสายไฟแล้วสายไฟเราไม่ได้มีการขาดในนะแล้วก็ถ้าแบตเตอรี่ตัวนี้เราใช้มานานแล้วนะครับใช้มาเกิน6เดือนแล้วถ้าเราชาร์จไฟแล้วไฟมันขึ้นสีแดงตลอดมันไม่ยอมเต็มสักทีครับตัวแบตเตอรี่หรือว่ามันขึ้นสีเขียวตลอดนะขึ้นว่าเต็มอยู่ตลอดเนี่ยให้เราสันนิษฐานไปได้เลยนะครับว่าตัวแบตเตอรี่เราเสียแล้วนะครับสำหรับแรงดันไฟที่แบตเตอรี่มันเสียนะอันนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับว่าแรงดันไฟมันจะลดลงไปเหลือที่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับมันจะลดไปอยู่ที่11โวลต์เลยหรือเปล่าหรือว่า11โวลต์นิดๆนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะถ้าหากเพื่อนๆมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับอาการต่อไปนะครับอาการไฟหน้ากับไฟท้ายไม่ติดนะครับ เบื้องต้นให้เราเปิดสวิตช์กุญแจที่เป็นการเปิดไฟนะครับ เปิดได้สุดนะครับ ทีนี้ถ้าเราเปิดไฟมันก็จะติดนะครับแต่ทีนี้ถ้าในกรณีที่ไฟเราไม่ติดเนี่ยให้เราใช้มิเตอร์ เช็คไฟนะครับ ปรับไปที่กระแสตรงนะครับ200นะครับให้เราเช็คที่ปลั๊กของตัว ที่ต่อเข้ากับตัวไฟท้ายเราก่อนนะครับเช็คดูว่ามีแรงดันไฟออกมาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้มีแรงดันไฟออกมาที่ประมาณ 48.5 โวลต์นะครับ แสดงว่าไฟ เราของเราออกไปจากกล่องแล้วนะครับ ไปที่ไฟท้าย ทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนไฟท้ายเนี่ยถ้าเราเอาหลอดไฟที่เป็น 12 โวลต์หรือว่า5 โวลต์มาใส่เนี่ย ไฟท้ายจะขาดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ตัว resistor นะครับลดแรงดันไฟให้เท่ากับหลอดไฟของเรานะครับหรือไม่อย่างนั้นก็ เปลี่ยนให้มันตรงรุ่นไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นการเช็คไฟหน้านะครับไฟหน้าก็ทำเหมือนกันนะครับ กระแสตรงนะครับปรับมาที่200ครับแล้วก็เช็คว่ามันมีไฟออกมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ของผมมันปกตินะมันไม่เสียมันก็เลย <laughs> ไฟมันยังติดอยู่นะครับให้เราเช็คนะว่าไฟหน้าเราเนี่ยมีแรงดันไฟออกมาหรือเปล่านะครับ ออกมาอยู่ที่48โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็แสดงว่าไฟของเราออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ทีนี้ตัวหลอดไฟเนี่ยผมลองเช็คดูนะครับมันอยู่ที่ประมาณ3โวลต์นะครับแต่ผมจะเช็คให้เพื่อนๆดูนะครับ คือมันลดไฟจาก48โวลต์เหลือ3โวลต์นะครับ นี่ครับ ประมาณ3โวลต์นะครับหลอดไฟ เพราะนั้น ถ้าเราจะเปลี่ยนหลอดไฟได้นะครับถ้าของเราเป็นหลอดขนาด12โวลต์หรือว่า6โวลต์นะครับเราจะต้องลดแรงดันไฟให้เหลือ ให้เท่ากับหลอดไฟของเรานะครับ ต่อไปเป็นการเช็คสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าแบตเตอรี่เราปกตินะครับ ไฟก็เข้าไปที่กล่องปกติ แต่เปิดสวิตช์แล้วรถเราไม่ติดนะครับ ให้เราเช็คที่ตัวสวิตช์ของสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กที่ต่อเข้าสวิตช์นะครับ เบื้องต้นให้เราเช็คที่ตัว ไฟก่อนเลยนะครับ ว่าไฟจากกล่องมาหรือเปล่านะครับ ให้เราปรับไปที่ กระแสตรงนะครับ 200 แล้วก็เช็คที่ตัว สายไฟนะครับ ว่ามันมีไฟมาหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ กล่องเราไม่มีปัญหานะครับ ไฟกล่องจ่ายมาที่ปลั๊กเตรียมเข้ากุญแจแล้วนะครับ มีแรงดันไฟอยู่ที่ 48 โวลต์ สำหรับวิธีการเช็คสวิตช์กุญแจนะให้เราปรับไปที่โหมดเสียงนะครับ จากนั้นให้เราเปิดสวิตช์ให้เป็นในโหมดของตัวที่เป็นเปิดไฟติดนะครับ บิดไปให้สุดนะครับ แล้วก็เช็คสวิตช์ทั้ง3ขั้วเลยนะครับ มันจะต้องมีเสียงนะครับ เช็ค ขั้วที่1กับขั้วที่2นะครับ มัน อันนี้แสดงว่าสะพานไฟมันเชื่อมกันนะครับ ถ้ามัน ไม่มีเสียงเนี่ย แสดงว่าสวิตช์เราเสียนะครับ อันนี้ผมเช็คแดงกับน้ำเงินนะครับ ต่อไป เช็คแดงกับเหลืองนะครับ มันจะต้อง มีเสียงร้องนะครับ อันนี้ก็มีเสียงร้องครับ แสดงว่าสวิตช์กุญแจเราไม่เสียนะครับ ต่อไปเช็คตัวสัญญาณกันขโมยนะครับ สัญญาณกันขโมยเนี่ยไวต่อความชื้นมากเลยนะครับ ถ้าเราไปโดนน้ำฝนหรือว่าความชื้นเนี่ยอาจจะทำให้สัญญาณกันขโมยเนี่ยร้องตลอดเลยนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ก็คือเราชักปลั๊กออกไปเลยนะครับ ไม่ให้มันร้องนะครับ บางทีเรานอนอยู่แล้วมันร้องทั้งคืนอย่างเงี้ยครับ ก็ชักปลั๊กมันออกไปก่อนนะครับ ตัดไฟมัน แต่ทีนี้ ต่อไปนะวิธีการเช็คว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ให้เราปรับมิเตอร์นะครับ ปรับไปที่ กระแสตรงนะครับ 200 นะครับ จากนั้นเช็คที่ ปลั๊กที่ต่อเข้ากับตัวสัญญาณกันขโมยนะครับ นี่ครับมันจะมีปลั๊กอยู่2ขั้วนะครับ แดงดำเนี่ยเป็นไฟเลี้ยงมันเลยนะครับ เราก็เช็คเข้าไปที่ขั้วนะครับ เช็คเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้มันจะมีไฟออกมาอยู่ที่48 โวลต์นะครับ ก็คือเป็นไฟตรงจากแบตเตอรี่เลยนะครับ เช็คดูทั้ง2ขั้วเลยนะครับว่ามันมีไฟหรือเปล่า อันนี้ก็ 48.4 โวลต์นะครับ ส่วนอีกขั้วหนึ่ง 43.3 โวลต์นะครับ ทีนี้ถ้าเราสลับขั้วนะครับ เช็คสีน้ำเงินกับสีเขียว มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.9 โวลต์หรือ 5 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นการเช็คนะครับว่าไฟ ออกจากกล่องเราไปเข้าสัญญาณกันขโมยหรือเปล่านะครับ ถ้าไฟไม่มีออกมาจากกล่องเนี่ยแสดงว่ากล่องเราเสียนะครับ แต่ถ้าไฟออกมาจากกล่องแล้วสัญญาณกันขโมยเราไม่ดังเนี่ย แสดงว่าสัญญาณกันขโมยเรามีปัญหาแล้วนะ แต่ อันนี้เราลองให้ความชื้นมันหายไปแล้วลองเอามาใช้ดูอีกทีนะครับอาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเช็คอาการเสียต่างๆของจักรยานไฟฟ้านะครับ คลิปวิดีโอต่อไปเราจะมาเปลี่ยนกล่องควบคุมมันนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ